ครับมื้อนี้เฮาสิพากันนะครับ ผมสิมาเฮ็ดไอ้แกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันครับ แกงกินเที่ยงๆนี่แหละนี่ครับฮวกครับซื้อมาตลาดหนองกระแนงห่อละ50 บาท <laughs> ซื้อมา2ห่อครับผมฮวกครับฮวกครับไปแกงใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักกะแยงครับแกงสไตล์บ้านๆนะครับผม ครับ นี่ห่อหนึ่งเด้อนี่อีกห่อหนึ่งซื้อตลาดดงกระแนงครับนี่2ห่อครับแกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มครับบ่ได้กินจักเทื่อเมนูนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับฮวกใส่ขี้มาเรียบร้อยแล้วครับฮวกนะครับผมก็สิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มครับซื้อหน่อไม้ส้มมาแล้วเดี๋ยวเราต้มน้ำไปแล้วครับเราจะใส่ตะไคร้เข้าไปหั่นตะไคร้เข้ากัน สต็อปกล่องครับก็จะหั่นตะไคร้นะครับเนี่ยใส่หม้อครับหั่นตะไคร้ใส่ครับตะไคร้บ่งามจักหน่อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องขออภัยหลายไปเฮาใส่หม้อใส่ตะไคร้ก่อนเอ้า
เออเอาโอเคครับ
ครับวันนี้เรามาล้างฮวกกันนะครับเด้อหลังจากเราเอาตะไคร้ใส่หม้อไว้เราล้างฮวกก่อนนะเพื่อนั่นครับฮวกก็ใส่ฉี่ออกแล้วครับเราต้องล้างก่อนเพื่อความสะอาดสะอ้านของเราครับล้างฮวกซะก่อนก็สิย่างขี้ลายมันก็คายความขมจากขี้มันออกจักหน่อยล้างเพราะว่ามันบ่แหงบ่หยังล่ะครับผมครับล้างออกสะอาดสะอ้านฮวกนี่อาจจะเป็นฮวกก็นั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับอาจจะเป็นฮวกเลี้ยงฮวกให้หน้าเฮาช่วงนี้มันว่าท่านนี่หาได้ดอกครับเพราะว่ามันก็ท่านนี่มีมันเป็นช่วง <coughs> หน้าดำให้ดำหน้าครับช่วงนั้นเนาะครับมันจะฮวกมันจะหลายอยู่ช่วงนี้มันช่วงเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนนี่มันก็บ่ทันได้มีฮวกปานใดครับเดี๋ยวเราก็ล้างเราก็เอาใส่ในถาดไว้ ล้างใส่ในจานไว้ เน้นความสะอาดจักหน่อย นี่นะสังเกตใส่มันครับใส่ฉี่มัน <laughs> แม่ค้าใส่ฉี่ออกดีอยู่ครับ ว่าฮวกอยู่ตลาดขายดี ไปซื้อไปว่าทันก็หมดง่ายนะครับนี่ คนซื้อไปดีครับ คนที่เขาเจ้ามักกินเนาะ ต้องไปแต่เช้าๆจักหน่อย ซื้อมาไว้ สต็อปก่อนก็ได้พี่ ครับตำพริกดิบถ่าครับโอ้ตำพริกแห้ง <laughs> ตำพริกแห้งถ่า คือพริกแห้ง เข้าไปนำ นี่บ่ได้ใส่ผักอีตู่ครับใส่ผักกะแยงแทนเลย ใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักกะแยง ครับเดี๋ยวเราจะเอาฮวกไปใส่ครับบัดนี้ ครับเอาฮวกใส่เด้อครับเด้อ พี่น้องฮวกใส่ หลังจากเราล้างเรียบร้อยแล้ว น้ำหลายโพดบ่ สิได้ซดน้ำนำมัน แกงฮวกก็บ่ได้แกงยากนะครับก็พอๆกันกับไป อันนี้ล่ะพอๆกับเราแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนี่ล่ะคือคงคือกันนี่ล่ะ ครับบ่ต่างกันดอก ตักน้ำจักหน่อยกัน น้ำอาจสิหลายโพด โอเค ครับก็เอาหน่อไม้ส้มใส่ครับบัดนี้ หน่อไม้ส้มใส่ เฮาก็ ใส่หน่อไม้ส้มใส่ครับนี่ครับหน่อไม้ส้ม ซื้อมาปุกละ20 บาท <laughs> หน่อไม้ส้มเพิ่งเป็นนะครับหน่อไม้ส้มส้มดีอยู่ นะครับเด้อ เทใส่ นี่ครับ หน่อไม้ส้มลงไป น้ำสิหลายโพดครับพี่น้อง ตักอีกจักหน่อยกัน โอเค เดี๋ยวเอาพริกใส่ครับ ครับ เราจะเติมเราจะใส่พริกแห้งที่เราตำไว้แล้วครับ นะครับใส่เข้าไปนะครับเด้อ เติมน้ำปลาแดกลงไปครับ เติมน้ำปลาแดกลงไป น้ำปลาแดก สิพอ สามช้อนส่ำนี้พอ เป็นคนบ่มักกินปลาแดกหลาย <laughs> ครับเดี๋ยวเราก็วิธีสุดท้ายแล้วเราจะเอาผักขะแยงลงไป นี่เราก็เติมผงชูรสเลยครับ ผงชูรส เติมผงชูรสลงไปก็คน ถ้ามันบ่พอดีก็ค่อยปรุงอิหยังเพิ่มทีหลังก็ได้ครับ เดี๋ยวผมใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป เอาเงื่อนว่าอาจจะจางได้น้อยนะ ขออภัยหลายนะครับเพราะมันบ่ได้มีน้ำปลา ใส่เกลือแทน
อ้าว
ครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ ผักกระแยงครับ นะครับผักกระแยงลงไป ผักกระแยง ใส่เข้าไป คนครับคน ใส่ผักกระแยงแล้วก็คนนะครับ ใส่ผักกระแยงแล้วก็คนนะครับ แล้วก็คนดีๆ ไม่ใส่ผักว่าใส่ผักอีตูใส่ผักกระแยงแทนครับ ครับปิดฝาหม้อไว้ แล้วจะมาซิมเบิ่งครับพ่อพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ จบเสร็จ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มื้อนี้มาออกเงินกันซื้อฮวกมาแกงใส่หน่อไม้ส้ม
น็อตซี่ครับ แมนครับ ผมกับนายอันครับมื้อนี้ก็
เป็นไดมาจั่งใดกับพ่อพี่น้องก็ถามหาอยู่ไปไสมาบ้างได้อเด้นี่
โอ้ตอนนั้นอ้ายไป
<coughs>
ทำงานอยู่ที่เมืองร้อยเอ็ด
อ่า
ไปทาสี
อ่าอ่า
ไปรับจ้างรับเหมา
อ่า
กับผู้รับเหมาทางไอ้ร้อยเอ็ดไป
อ่า อืม
ทาสีบ้าน
อืม
ก็ใส่กับประมาณเดือนหนึ่งครับไปประมาณเดือนหนึ่งครับ
อ่า
ก็พอดีงานก็เรียบร้อยแล้วก็เลย กลับมาบ้านครับ
อ่า กลับมาบ้านได้เงินหลายบ่ล่ะกลับมา
ก็พอได้ใช้นี่ล่ะ <laughs> หลักพัน
คนที่ส่วนไปคนไทบ้านเจ้าของบ่
บ่มันเป็น คนทางไอ้ร้อยเอ็ดตัว
อืมอืม
แต่ว่าเรามีพี่น้องไอ้ทางบ้านเรา
เออ
ทางพ่อใหญ่ไหวทางนั่นน่ะ เขาเจ้ารู้จักกันเรามีแฟนทางบ้านเรานั่นล่ะ
เออ เออ
รับเหมาอยู่น่ะ
อืม
เป็นผู้รับเหมาเฮ็ดก่อสร้างต่อเติม รีโนเวตเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเบิดทุกอย่างทุกงาน
เออ
ก็พอดี เราก็ เป็นเพื่อนในเฟซ
อืม
เราก็ ชวนไปเราก็เคยเห็นไอ้ อ้ายทาสีทางไอ้ กับพี่สิงห์
อ่า
ผ่านงานการทาสีมา
เออ
ก็ได้ ดึงไป เฮ็ดงานนำ
อืม อ่ะเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะมื้อนี้
ก็ได้กลับมา ฮะ
เปิดเฮาไปซื้อไว้ใส่ฮวกตลาดตรงกระแนงเนาะ
แม่น
อ่ะเปิดเบิ่งกันนะ
ตลาดตรงนั้น นี่ครับ
หมกฮวกเฮา
หมกฮวกครับสองหมกกะ100เด้อครับ
อ้าว
หมกละ50 บาท
อืม อืม
คั่วใส่ออกเรียบร้อยครับ
อืม
ของปลาตลาดดงระแนงมีทุกอย่างครับ
ครับเดี๋ยวสิสุกกับพร้อมแค่สิกินแล้วครับก็ออกส้มๆแล้ว
มีเห็ดมีหยัง ครับผม
น้ำไม่ส้มเฮาก็ได้หมกฮวกใส่น้ำไม่ส้มครับมาเด้อ พ่อพี่น้อง จับมากินนำกัน
หมกฮวกครับ
ครับ
นี่ครับ
บรรยากาศมื้อนี้ครับผม
จากทุ่งไร่ทุ่งนา
กินกับพี่มอดแล้วพี่มอดมาครับมื้อนี้มาเล่นน้ำ เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านครับ หมกฮวกเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิได้เทใส่
นี่ครับ
จานเทอันนั้นครับ เทใส่จานกินเอา ครับ หมกฮวกครับผม เท
ถือกล้องกันด้วย
ใส่น้ำส้ม
เอ๊ะ
เทลงเลย
เบิดพอดี ครับ ครับ
กลับมากินนำกันครับหมกฮวกใส่น้ำส้ม
นี่
ครับผม หมกฮวกใส่น้ำส้ม
ครับนายอันปรุงเองครับ
ผมปรุงรสเองครับ ผมปรุงรสเองเลย
หน้าฝนหน้านี่ก็ต้องสอนฮวกมา หมกมาแกงกินครับ
กินนำกันครับ
จากเมืองร้อยเอ็ดครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาครับกินนำกันไปน้อง
วันนี้ได้โอกาสมา
แกงฮวกใส่น้ำส้มครับ
กินข้าวกับนายอันครับ แกงฮวก ใส่หน่อไม้ส้มผักกะแยง เอา สุดยอดแล้ว
เอ้ย เอาไปนะ
ฝีมือฝีมือ นี่ครับหน้าฝน ช่วงฮวกป่ากำลังวางไข่ฮวกกบฮวกปลา ก็ไปหาสวนเอาน้ำทงน้ำไร่น้ำนาครับ
หมกฮวก
เขาเรียกว่าฮวกครับหรือตัวลูกอ๊อด หากินยากด้วยครับแต่ ตรงใดแล้งเนี่ยก็บ่มี น้ำมีหยังสอนบ่ได้ <laughs> ก็ต้องรอช่วงฝนตกหนักๆ สุดยอด ครับ อาหารบ้านๆ
เห็นแต่ปลากันย่างก็เสียมัน
แม่น ไปห้องไปหน้าเนี่ย ได้กินหมกฮวกเนี่ยคือว่าเนี่ย
ไก่ก็
สุดยอด
ไก่ก็หลายเพราะไก่
แซ่บบ่บ่ฮวก
แซ่บแซ่บ เฮ้ยเดี๋ยว
เออเออกินเลยพี่กินเลยตามบาย
มาพี่มา
มันแซ่บ
เออ
กินเบิ่งเนี่ย อาหารพื้นบ้าน เดี๋ยวมากินหมกฮวกครับ อาหารบ้านๆหาซื้อ <laughs> แถว ตัวไปคือหายากครับ ต้องไปตลาดทะเล หนึ่งก็เอามาหมกแม่นบ่ หมกฮวก แกง ครับฮ้อนครับ แกงฮ้อนใหม่ๆ ใส่หน่อไม้ส้ม มื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดเมนูอาหารพื้นบ้านกินกับน้าอันครับ หลังจาก กลับมาจากทำงาน เมืองร้อยเอ็ดก็ <laughs> มาอยู่บ้าน ไปได้เลย คิดเมนู ครับ ว่าสิพากันไปหาอาหาร พื้นบ้านมาเฮ็ดกิน ก็ได้ฮวกมาครับ ช่วงนี้ก็มีเห็ดครับ เห็ดออกเห็ด กำลังออกช่วงหน้าฝนเห็ดหลายครับ เห็ดละโงกเห็ด กอแดงเห็ด เพาะ ช่วงฝนตกใหม่ๆนี่ครับ นี่อยากกินหมกฮวกครับ วันหน้าสิไปเอาเห็ดมาแกง
เห็นเขาเจ้าใส่ผงชูรสหลายกับใส่ปลาแดกหลายจังนัว
นี่นะ ฮะ
ปลาแดกหรือว่าปลาแดกกับผงชูรสใส่หลายยังไงจังนัววะ
บ่ ปลาแดกก็นัวแล้ว ตรงชูรสเราก็ใส่ เติมให้อาหารให้เข้าไป
เหมือนกันก็ในบอลนั่งใกล้ๆกันวันไหนกับน้องมา
<laughs> คือฝาแฝดเหรอ คือบัดดี้
เหมือนกันบางอย่างหนึ่งรูปรอเนาะ มีหนวดมีเข้าวะ
เอาไว้เข้ากันรัวอยู่อย่างหนึ่งนะ
รอแต่ว่าบ่มีผู้สาวมัก
ลูกพี่เกือบเฮ็ดห่วงเหี้ยวลูกพี่มือสั่นมาหิวของแห้ง
คนมันซัวเล่นผู้สาวบ่เก่ง
<laughs> คนนั้นตัวเล่น เอา FC มาได้หลายเนี่ยคือมีแต่
บ่เล่นเอาบ่เล่นเอา บ่เล่นเอาจักเที่ยเนาะ ผู้แสบผู้สาวมันก็บ่ได้แล้ว
ก็บ่ให้เบอร์โทรให้ ไลน์ จีบหนูก็ได้แล้วนะก็ไม่ว่า
บ่เล่นเอาจักเที่ยมันก็บ่ได้แล้ว
มาก็ติดตัวให้พี่เดียวอะ พี่เดียวก็หัวใจโสดบ่มี
สีเงินมึงก็นั่งมึงนอนมึงก็คักแน่สีเงิน หมากับพ่อหมา
เล่นอยู่ดอกแต่ว่าเล่นเขาบ่ได้ <laughs> เล่นอยู่แต่เล่นเขาบ่ได้
โอ้ยมันได้ผัวมาแล้ว เดี๋ยวมันจะได้หน่อยแล้ววันนี้มากพอจะได้ละ
รุ่นทำผมอ่ะครับได้ผัวได้ผู้บ่าวมาแล้ว
งานอยู่
ได้ผัวมาแล้ว
เอาก็หา คนโสดแหล้วเนาะหา มันก็สิมีอยู่นั่นแหล้ว
มีคนมามักผมหลายอยู่
ผมก็ว่า
แต่ผมบ่มักแต่ผมบ่เอา แม่น มันเอาบ่ได้ บ่มีเงินเลี้ยงเขา
สองช่องครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสได้มาถ่ายคลิปช่องเจ้าของนำครับ ช่องหมอแซ่บปากทางครับ <coughs> แต่มีช่องของผมอีกช่องนึง แล้วก็มาถ่ายเข้าช่องนายอันนำ ช่องซ้อ เฮ็ดหมกฮวกกิน แซ่บๆครับพี่น้อง มาเด้อครับกินข้าวนำกัน ช่วงอากาศครึมๆฝนๆครับ อากาศดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็มาครับ แต่ว่า เรากิน บ่อยากครับ <laughs> กินทานข้าวมาแล้วครับ ก็เลย บ่รับประทานครับ ครับ ค่อยติดตามดู คลิปต่อไปสิ เฮ็ดเมนูหยังเนาะอัน เฮ็ดเมนูแบบพื้นบ้านเนี่ยครับ แต่ผมกับนายอันมานี่จะ ส่วนมากเฮ็ดเมนูพื้นบ้านครับกิน ครับอาหารป่าก็อาหารป่าไปเลยครับ หนูก็กินแล้วปลาไหลก็กินแล้ว ต้มอึ่งก็กินแล้ว
หนูกินตอนใดวะ
ฮะ
หนูไหม
เออหนู บ่ตัวมาเฮ็ดกินของตัวไหม
บ่
แต่ว่ากับอ้ายตัวบ่ทันได้เฮ็ดกินดอก
ออมหนูบ่
อืม
หนูตัวละ50 บาทพุ่นเด้เข้าไปเบิ่ง
ตัวละ50เนี่ยตัวละ100กว่า
ตัวละ50 บาทก็มีอยู่
150 บาทเด้น
อาที่ว่ารบกวนแล้ว
หลักร้อยแล้วตัวละร้อย
ที่แท้ที่
แต่ช่วงหน้าฝนที่กินบ่แซ่บเท่าช่วงหน้าแล้ง คันว่าพื้นหนู
มันบ่ค่อยมันเนาะ แม่นบ่
ครับแม่น
หน้าแล้งตัวมันเกี่ยวข้าว
หน้าแล้งมันมันเด้
หลังเกี่ยวข้าว
เพราะว่าหน้าเกี่ยวเขามันมีเขากินเด้
มันก็กินแซ่บ
เขาฮู้
มีแต่ หนูเลี้ยงเท่านั้นละ
หนูเลี้ยงหลายโพดอยู่เขาเจ้าก็เลี้ยงขายแหล้ว
ช่วงนี้
ที่ตลาดดงกระแนง ซุ่มหนูซุ่ม
พวกแมงพวกหยังก็ได้ครับแมงจักจั่นแมงอีนูนแมง เดี๋ยวลงกิเลส
ปลามันดงหลายนะ
เห็ดก็หลายครับ ช่วงนี้ฤดูกาลเห็ดออกเลยครับ ฝนใหม่ๆ
โอ้เจ้าไปเก็บเห็ดขึ้นได้หลายครับ เห็ดแดงเห็ดบดเห็ดขอน
นี่เด้ออยู่บ้านต้นสิมเนี่ย
เห็ดนั่งป่าเออ
ก็ไปเก็บผมมาจากมือป่ะ
ปื๊ด แสดงว่าเขาไปดงแสดงว่าตื่นแต่เช้าเลยเนาะ
ไปบ่เฮามื้ออื่น
เอาโค้มไปแย่ง
เจ้าไปเก็บ
ฮะเอาโค้มไปไต่เอาบ่
ไปว่าไปเก็บผมยังมือบ่เห็ด
เขาดิบ่จอยางรถเฮาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้านพ้นสิมเนี่ยเห็ดเกิดขึ้นเนี่ย นี่เดี๋ยวปลานี่แม่ทางปลามันแก่นี่ไหม
ดอกจิตตุนน่ะ
รอไอ้แถวบึงอันนี้ไหม แถวนี้ไหมมอแถวอันบึงไอ้นี่ไหม บึงอิหยังก็ไอ้เขาเอิ้นบึงอิหยังก่อนนะ
น้องอย่ามา
น้องอย่ามาเออ
หลัง ปลาดงระแนง
มันมีปลาอยู่
บ่ได้ไปไต่แตะตี4ตี5บ่วะ
ว่ามีเห็ดบ่
แถวนั้นมีเห็ดเด้
ยันเข้าไปเก็บวัน กูมีโคมอยู่ของกู ก็ได้ไปวะ
มันมีปลาแล้วแถวนั้น
สุดยอดครับ แซ่บแซ่บ
เอาได้เดี๋ยว